สวัสดีครับ พบกับแม่ไม้นักบริหารนะครับ ทุกๆเดือนนะฮะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเราก็จะได้พบกับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีนะครับ ก็จะมีอะไรมาแนะนำเรานี่แหละนะครับ บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ ไป ศึกษาไปอ่านมา หรือไปรับการอบรมมานะฮะไปดูงานมาแล้วอันนี้น่าเล่าให้ฟัง พี่แมวก็จะทำมาเป็นประเด็นนิดหน่อยนะครับแล้วก็เอามานำเสนอนะฮะหรือบางทีอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เราปรับปรุงเรื่องของการทำงานนะฮะก็เอาแนวทางมาให้หลักการต้องทำอย่างนี้นะ1
อืม
2 3 4 5 6 อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมก็ดูแล้วต้องไปลองตัดตอนดูนะครับว่าเราจะทำอย่างนี้ตามนี้หรือไม่ยังไง
ใช่ ค่ะ แล้วดูว่ามันจะเป็นว่าเราจะทำ
ครับ ฮะ
ตรงไหนได้นะคะมันทุกอย่างเราก็ทำไม่ได้อาจจะ
ใช่ใช่ ครับ อืม
แล้วขั้นตอนว่าเราจะปฏิบัติไหนก่อนหลัง
ครับผมฮะ
นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าถึงผู้นำแห่งอนาคต
วันนี้ครับ นั่นผู้นำโลกอนาคต
นะคะ
โอ้โห
ใน
ฮะฮะ
อนาคตเนี่ยเขาต้องการแบบไหน
ครับ ครับ
นะจริงๆแล้วเราพูดถึงอนาคตเนี่ยเราพูดถึง
อืม
บ้านเรานะคะ
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะอนาคตไปก่อนเราแล้ว
ครับ
นะคะ
ครับ
ปัจจุบันของเราเวลานี้นะคะเป็น
อืม
past tense ของเขา <laughs> อนาคตของเราเนี่ยนะคะเป็นปัจจุบันของเขานะเพราะฉะนั้นอนาคตนี่คืออนาคตที่ตอนนี้เราต้องการจะได้ผู้นำแบบไหน
<laughs> ฮะ เป็นปัจจุบันของเขา <laughs> อ่า อ่า
ที่จะต้องทำให้เราเนี่ยบริษัทเราเนี่ย
นี่ นะครับ ครับ
ยืนยงต่อไปได้ในอนาคต
ครับ อ่าอันนี้จะเป็นbusiness
นะคะคือ
leader นะ business leader นะครับผู้นำในทางธุรกิจนะครับและนี่คือหัวข้อครับ
ใช่ business leader ค่ะ
The Global Leader of the Future
ค่ะ
โดยอะไรเนี่ย Marshall Goldsmith
ใช่ค่ะคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนกับกูรูที่เขาช่วย
โอ้ฮะฮะฮะ ครับ ฮะ
ทำให้leaders business leader เนี่ยนะคะประสบความสำเร็จไปแล้วหลายคน
ครับ อืมครับให้ดูเห็นหน้าค่าตาเขาหน่อยได้ไหมครับ
นะคะเพราะ ค่ะ
หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับ แน่
นะคะ
Marshall Goldsmith ฮะ
คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางบวกด้วยนะคะให้ผู้นำเนี่ยคิดบวก
ฮะ ครับ อ๋อฮะฮะ ครับผม
นะคะแล้วก็แบบว่าให้ผู้นำเนี่ยแล้วก็
ฮะ
ทำเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเกี่ยวกับเรื่องเป็นโค้ชอะค่ะคนนี้เขาเป็นโค้ช
อ่าอ่าอ่า ครับผมเป็นโค้ชเนี่ยฮะเนี่ยพี่แมวก็กำลังคิดอยู่เนี่ยครับว่าจะไป
นะคะ
ลองฝึกเป็นโค้ชแล้วครับเนี่ยฮะต่อมาก็
อยากได้เป็น Certified Coach ค่ะ
มาต่อไปก็จะมา
เพราะว่าไม่เป็น Certified แล้วถึงแม้เราจะเป็นโค้ชก็ได้แต่มันไม่มีคนเชื่อนะ
น้ำหนักมันหายไปนิดนึง
น้ำหนักค่ะ
นะถ้ามีใบ cert นี่สักอันหนึ่งหลังจากที่ไปเข้าคลาสมาแล้วอาจจะที่อเมริกาสัก3
ค่ะ
อาทิตย์หรือที่ไหนกันนะฮะ
ค่ะ
ได้ตรงนี้มาแล้วก็โอ้โหทีนี้ต่อ
จริงๆแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันนะยุ้ยการที่เราเป็นโค้ชเนี่ยนะคะ
ฮะ ครับ ครับ
จากที่เราทำงานมานะคะ
อืม ฮะ
ร่วม30 กว่าปีเนี่ยนะคะแล้วเราทำมาแล้วเราก็ไต่เต้าเราขึ้นมาเนี่ยนะคะเรา
ครับ ฮะ ครับ
ก็ถือว่าเราเป็นคนหนึ่งเป็นที่เป็นผู้นำคนหนึ่งในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืมครับ
เราก็เรียนผิดเรียนถูกมันด้วยตัวเราเองนะคะ
อ่าครับ
พอเราทฤษฎีมาบวกเพื่อมาบอกสอนใครเนี่ยนะคะ
ครับ
เราเนี่ยจะ
อืม
เป็น เป็นโค้ชได้ดีกว่านะไม่
ครับ
ในด้านทฤษฎีคนอื่นจะดีกว่าแต่ในเพราะเราปฏิบัติมาแล้วใช่
แต่ในทางปฏิบัติเราทำมาเองลองผิดลองถูกมากับมือเพราะฉะนั้นบางทีสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันอาจจะสำคัญกว่าทฤษฎีคือการปฏิบัติเนี่ยมันได้สัมผัสเข้าไปแล้วก็เอามาแนะนำ
ใช่ใช่ ใช่ แต่เราจะพูดด้วยว่าเราปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะถ้าเราไม่มีทฤษฎีหรืออ้างอิงคนที่แบบว่าเขามันจะเลื่อนลอยแล้วเราเป็นใครเขาจะต้องมาเชื่อเรา
ครับ มันจะเลื่อนลอยมันก็จะดูเลื่อนลอย ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แมวก็เลยต้องอ้างอิงนิดหน่อยหรืออาจจะต้องไปเรียนหนังสือเพิ่มอีก
ฮะ มัน ถูกครับมันก็จะมาให้มันพร้อมหมดนะครับคือถ้าจำเป็นต้องอ้างทฤษฎีเราก็อ้างได้
ค่ะ ใช่ ใช่
นะฮะเราเอาเรื่องของการปฏิบัติเราก็ทำได้
เพราะเราเอา ใช่เพราะเราทฤษฎีนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ทฤษฎีที่เขาเขียนเนี่ยมันก็จากการปฏิบัติประยุกต์
อืม ใช่ใช่ใช่
มาแล้วทั้งนั้นน่ะนะคะแล้วทฤษฎีมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า
อ่ะวันนี้เรามาดูกัน
ลองดูซิว่าเขาบอกว่ามี5
ครับ ครับ
factor
ฮะ
นะคะในส่วนที่
ฮะ
future leaders เนี่ยนะคะจะเป็นยังไง
ครับ ครับมันเหมือนกับเป็นคุณสมบัติ5ประการของผู้นำแห่งอนาค่ต
นะคะ ใช ใช่
เริ่มด้วยจากอันแรกครับ
คือต้องคิด
ฮะ
ถึงภาพรวม
ฮะ
นะคะภาพรวมของโลกเนี่ยใช่ไหมฮะแน่นอน
ครับ ฮะ ครับ
เราอยากจะเป็น เราอยากจะรู้เวลายุ้ยคุยกับพี่แมวสมมุตินะเราอยากจะแบบว่าดูว่าพี่แมวเนี่ยเข้าใจอะไรไหมบางทีเราก็ต้องพูดถึงว่าบูมเบิร์กเขาอะไรใช่ไหมฮะวันนี้ไอ้นี้มันพูดถึงอย่างนี้แล้วก็
ครับ ฮะ ใช่ใช่ ครับ ฮะ
เนี่ย
นักวิเคราะห์สำนักนั้นสำนักนี้เขา
ทางนักวิเคราะห์สำนักนะใช่ Goldman Sachs เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะคะเราก็จะพูดได้
เขาให้ทัศนะไว้อย่างนี้
แล้วทำไม
ครับ
ทองมันถึงจะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะอะไร
น่ะนี่นี่นี่ใช่ใช่
นะคะ เพราะว่ามันไม่มี
ฮะ ฮะ
ยุโรปมันไม่เสถียรนะคะกรีกเนี่ยแล้วเกี่ยวจากกรีกแล้วมันจะย้ายไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับฮะ ไม่รู้จะลามไปถึงไหนจะไปถึงสเปนไหมอย่างที่เขากลัวกัน
ไป โปรตุเกสไปแล้วใช่ไหมคะสมมุติว่าจะไปอิตาลีไหมไอร์แลนด์แล้วนะคะอะไรเงี้ยเราก็ได้คุยกันได้นะคะเพราะว่า
โปรตุเกสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไอร์แลนด์ก็อย่าลืมไอร์แลนด์ก็อย่าลืมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ลักษณะเนี่ยคือภาพรวมโลก
ใช่ ใช่ภาพรวม
นะครับ จริงๆ globally เดี๋ยวพี่แมวไล่เป็นข้อๆนิดนึงก่อนไล่เป็นข้อๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยแจกแจง
นะคะ เดี๋ยว อ๋อใช่ใช่ใช่ อ๋อใช่ใช่นะคะ
นะ นะครับ
ไม่แล้วเดี๋ยวดูไปดูแยกข้อเลยก็ได้ไหมคะ
เอาได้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 ถ้าเราจะไปดูแยกข้อเลยโอเคครับมา
นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบว่าคิดถึงภาพรวมทางโลกนะคะเราต้องรู้ว่าโลกเนี่ยมันไปทางไหน
อันนี้เลยก็ได้ ฮะ ภาพรวม นี่ครับนี่ครับ ครับ
นะคะว่า
ฮะ
การเปลี่ยนแปลงการพัฒนาการสื่อสาร
ครับ
นะคะอย่างตอนนั้นเรามี ภาวะต้มยำกุ้งนะคะแล้วก็เบอร์เกอร์
เริ่มจากเรานี่ลามไปหมดเลยเห็นไหมฮะ แล้วก็มา hamburger crisis
crisis นะคะ
เห็นไหมฮะจากอเมริกาก็ไปหมด
ใช่นะคะ
เวลานี้ก็ชักเป็นห่วงแล้วว่าเอ๊ะมันจะมีพาสต้า <laughs> คือมันมาจากยุโรปไงผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรไง
พิซซ่า
ไม่มัน
พิซซ่าพาสต้า
ถ้ามาจากยุโรปมันควรจะเรียกว่าไง
อ๋อยุโรปเหรอคะ
จากยุโรปเนี่ยมันควรจะเรียกว่าอะไร
อ๋อไม่ทราบเพราะมันหลายอย่างถ้าเป็นอังกฤษมันเป็น
เป็น
fish and chip นะคะ <laughs> ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ ยุโรป
Fish and chip disease อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือถ้ามันออกมาจากกรีซเนี่ยมันมีอะไรอร่อยๆของกรีซอะที่คนชอบไปทานอะ
เออเออ
ร้านอาหารกรีกเขาจะต้องขายอะ
ไม่ใช่นะ
ผมนึกออกจากกรีกสลัดอย่างเดียว อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่านั่นแหละคือหมายความว่าให้รู้ว่ามันเชื่อมถึงกันหมดละ
ใช
สิ่ง่ที่เกิดขึ้นจากที่หนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะไปกระทบ
แล้วเราก็ต้องรู้
ได้หมดเราต้องเข้าใจ
นะคะว่า landscape เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไง
ครับ ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ
การเพิ่มขึ้นตอนนี้เนี่ยที่สำคัญที่สุดนะคะพี่เราบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนโลกมากที่สุด
ครับ ครับ
คือประเทศจีน
ใช่
อย่างตอนนี้เราผลิตอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าเราผลิตอะไรก็ราคาสู้
อ่า สู้เขาไม่ได้
ไม่ได้
เขาขายได้ถูกไงไม่รู้
แล้วตอนนี้เขาพัฒนาคุณภาพเขาขึ้นไปเรื่อยๆ
ฮะ ฮะ อ๋อ
นะ
อ๋อ
ทำไมเขาถึงทำได้ถูกยุ้ยเพราะว่าเขามีคนเยอะ
ครับ แรงงานเขาเยอะมาก
แรงงานก็เยอะมากแล้วเขาก็ใช้ภายในประเทศของเขาก็เยอะ
อ่า ครับ
มันก็เอา volume มา trade นี่แหละ
จริงจริงจริง
สมมุติว่าเราทำประแจนะฮะทั้งเซตเนี่ยนะคะ
จริงจริงฮะฮะ ครับ
ยุ้ย
ฮะ
ทำยังไงก็ไม่ได้อะ
ฮะ
ชุดละ
ฮะ
เราบอกว่าเราต้องขายชุดละ150 บาทสมมุตินะคะเซตเล็ก
อ่าอ่าอ่า จีนมาบอกว่าฮะ
เมื่อ 15 บาท
โอ้ยเอาแพ้กันนั้นสักนิดนึงสิ สัก50นี่ก็
คือเราก็สังเกตนะของที่มันขาย100 นึงเราต่อ10 บาทก็ยังซื้อได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเห็นทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองจีนก็เลยเป็นแบบว่าทำให้โลกเนี่ยเปลี่ยนวิธีการดำเนินกิจการไปเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจ
ครับอืม เนี่ย ครับ ครับนะฮะ ฮะ
ถึงภาพรวมของโลกว่า
ครับ
เศรษฐกิจมันย้ายไปทางไหนนะคะ
ธุรกิจการค้า
ธุรกิจการค้าเป็นยังไง
ที่ ใครเก่งอะไรผลิตอะไรตรงไหนอย่างไรใช่ไหมฮะ
แล้วก็ค่าของเงิน
ครับผม
นะที่ไหนทำไมตอนนี้เงินบาทแข็งขึ้น
ฮะ อ่า
นะคะถ้าเงินบาทแข็งขึ้นถึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่า ครับ
เราจะต้องเป็นยังไง
ครับ
นะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเกิดปีหน้าเนี่ยจะเป็น
ฮะ ฮะ
27-28 บาทอย่างเงี้ยเราจะเป็นยังไง
โอ้ โอ้โหมันจะแข็งได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่แมว
ไม่ทราบใช่เราทุกพี่เราก็ได้ดีใจก็ได้ซื้อเพชรราคาถูก นะคะ
<laughs> โอ้โหนะแต่ว่าโหการส่งเสริมอะไรออกไปแล้วคงแย่เหมือนกันเนาะ
คือเราต้องคือรัฐบาลก็ต้องมองเห็นภาพนี้นะคะเพราะฉะนั้นในองค์กรเราก็ต้องเตรียมตัวไว้นะคะข้อถัดไปค่ะ
ฮะฮะ ครับ ครับผม อ่า นะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่หนึ่งก่อนนะครับคือการคิดถึงภาพรวมนะทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมครับต้องให้ความสนใจในเรื่องนี้เลยการค้าระหว่างประเทศที่เขาจะค้าขายอะไรกันยังไงก็ต้องติดตามนั่นคือลักษณะของข้อที่หนึ่งของผู้นำ
ของโลก global ค่ะ ใช่ ใช่
ในโลกอนาคต
คือเราไม่สามารถที่จะรู้แค่ประเทศไทยได้แล้ว
ไม่ได้เลยและจะค้าขายกันแค่เฉพาะกลุ่มเราก็ไม่ได้ด้วย
นะคะ ไม่แล้วเราก็ต้องอ่าน
ฮะ ครับ
สื่ออ่าน
ฮะ
ต่างๆนะฮะอ่านจะต้องอ่าน
ครับ
Financial Times บ้างใช่ไหมฮะอ่านจะต้อง
ฮะ
ดูว่าเขาพูดถึงอะไรกันบ้างนะตอนนี้เขาพูดเรื่องอะไรกันเราก็ต้องพูดได้
ฮะ ครับ อ่า
นะคะแล้วเราเพราะเราต้องมาทำ
อ่านี่แหละนี่แหละ
business plan ของเราแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอีกแล้วเราอาจจะต้องขยาย
ครับ ครับ
นะคะเราต้อง
ฮะ
diversify เราไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะเราต้อง
ครับ
บริหารความเสี่ยงของเราว่า
ครับ
ถ้าประเทศนี้ประเทศเราไม่ได้เราประเทศอื่นได้ไหม
ครับ
เราจะเติบโตเขาเรียกว่า growth strategy
ครับ
เราจะเติบโตไปที่ไหน
ครับ
นะคะ
ครับ
บางคนเนี่ยไม่มี growth strategy เนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าของเนี่ยราคาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นไปเท่ากับต้นทุนที่ขึ้น
ครับ ครับ
เราก็ต้องไปเพิ่ม
อืม
volume หรือไปเพิ่มทำ diversify ไปทำอย่างอื่นบ้างเพื่อจะได้ balance กันให้ได้ค่ะ
นี่ไง นี่ไง นะครับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สิ่งแรกเป็นคุณสมบัติแรกเลยนะครับท่านผู้ชมที่ต้องการเลยนะฮะต้องเข้าใจเรื่องการค้าการขายระหว่างประเทศต้องเข้าใจเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วมันไปมีผลกระทบอะไรยังไงกับที่ไหนบ้างนั่นคือข้อที่หนึ่งเลยนะฮะถึงได้ต้องการให้ท่านมีภาพรวมของทั้งโลกโลกทั้งใบอยู่ในสมองท่านตลอดเวลาจึงเป็นเรื่องของ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
thinking globally นะครับไปดูอันที่สองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สอง เป็นเรื่องของการเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมอันนี้หมายความว่าไงพี่แมวครับ
Culture diversity ใช่ไหมคะ
ครับผมฮะ
วัฒนธรรมแต่ละแห่งสมมติว่า
ครับ
เราเนี่ยจะเป็น future leaders เนี่ยนะคะเราไม่เข้าใจเลยอะว่าต่างชาติเนี่ยเขาเป็นยังไง
ครับ ฮะ อ่า
นะคะ
ฮะ
เราเข้าใจแต่ตัวเราเอง
ครับ
นะคะการเข้าใจวัฒนธรรมนะคะ
ฮะ ที่เราเข้าไปติดต่อกับเขาไปทำธุรกิจกับเขาอืม
ใช่ อย่างสมมุติว่าเราไปที่ญี่ปุ่นนะคะเราต้องไปค้าขายกับเขาเนี่ยแล้วเราให้นามบัตรเราก็ต้องถือสองมือให้เขา
ฮะ ครับ ครับ เราส่ง
ใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่ฮะ
ใช่ไหมเราก็ต้องรู้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับแล้วโค้งนิดนึงก่อนด้วยนะในการที่จะส่งให้เขาอย่างเงี้ยฮะ
โค้งนิดหน่อยค่ะ ค่ะแล้วก็เราก็
ฮะ
ต้องทุกอย่างนะคะเราก็ต้องเคารพเราต้องรู้เลยว่าเขาต้องใส่สูทมาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ เขาแต่งตัวดีมาก
ใช่แต่งตัวดีมาก
คนญี่ปุ่นเวลาพบปะเจอกันเนี่ยนะฮะ
ใช่
เราไม่ใส่นี่เราดูแปลกนะฮะ
แล้วเราก็ต้องเป็นคนที่แบบว่าดูอ่อนน้อมถ่อมตน
ฮะ อ่า
นะคะไม่ใช่พูดจาเสียงดังแล้วเราก็ต้องดูกริยามารยาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ หรือกลางอย่าทีเดียวเชียว
ค่ะแล้วเราก็ควรจะต้องศึกษาไว้หน่อยนะคะว่าอะไรเป็นอะไรนะคะหรือว่าถ้าเราไปในยุโรปสมมติว่าไป
ถ้าจะค้าขายกับเขา ครับอ่า อ่า อืม อืมอืม
กับคนสวิสเนี่ยค่ะเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากเหมือนกับรถไฟเขาอะค่ะ
อ่าฮะ อ่า อย่างนั้นเลย
เขาจะไม่บอกว่าบ่าย2
ฮะ
โมงครึ่งเขาจะบ่าย2 โมง32 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
32 แล้วเขาออกตามนั้นเลยนะ
ใช่
รถเข้ามาจอดก่อนแต่2:32ปุ๊บเนี่ยเอ้ยวิ่งตามมาคอยด้วยไม่มีนะ
ไม่มีอะค่ะ
รถประตูปิดเลื่อนออกอืมอืม
เขาไม่สนใจค่ะเพราะควรจะต้องมาก่อนนะคะคนเราต้องบริหารจัดการเวลาให้ดี
นี่เลยนี่เลย ครับ ฮะ อย่างนี้เป็นต้นถ้าเราคบค้ากับทางนู้น
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจวัฒนธรรมองค์กร
ครับผมนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งอย่างที่พี่แมวเคยบอก
นะคะ วัฒนธรรมของเขาค่ะ
ของความหลากหลายนะ cultural diversity หรือแม้แต่เรื่องเนี้ยพี่แมวเคยเล่าให้ผมฟังเรื่องเราจะ
ใช่ใช่ของความหลากหลายใช่ใช่
reward เขาจะชมเชยเขาจะตอบแทนเขาบางคนเขาก็แต่ละต่างชาติต่างวิธีการเนี่ยเขา
ใช่ใช่บางคนก็ไม่ทิป
อ่ะเนี่ยอย่างนี้มันได้
ทิปกลายเป็นการดูถูก ใช่ไหมคะ
ที่ปุ๊บใส่หัวเดินเดินเดินหันไปก็มีนะอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ คือเราก็ต้องเข้าใจนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะไปทำค้าขายกับเขาเนี่ยเราต้องเข้าใจ
ครับ ครับ
ว่าเขาเนี่ยมี
ฮะ
culture ยังไง เพราะตัวเราเองเนี่ยก็ต้องมี
ครับ ฮะ
เราต้อง diversify ตัวเราเองนะคะมีวัฒนธรรมที่หลากหลายเราควรจะรู้ว่า
ครับ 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 ฮะ
ไม่ใช่แบบบางทีแบบว่าไปกินอาหารอย่างเงี้ยค่ะบางคนเนี่ย
ฮะ ฮะ
ทานไม่ได้เลย
อืม
นะคะอย่างสมมติว่าเราไปทานเนี่ย
ฮะ อ่า
เชฟเข้ามามิชลินสามดาวอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราขอพริกป่นมาโรยหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ
หรือขอ ketchup โอ้โหเชฟนี่จะเต้นเลยนะมือไม้สั่นเหงื่อออกมาเลยนะ
อืม
ขอ ketchup เหรอนึกว่านี่อะไรอยู่ข้างหน้านี่เป็นอะไรเงี้ยบางทีเป็นนะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเราเข้าใจ
ต้องเข้าใจความหลากหลายของวัฒนธรรม
นะคะ นะคะ
นะครับ อีกสักก็ออกเขาบอกโฆษณาก่อน
<laughs>
นะอ่ะไปโฆษณาก่อนอย่างรวดเร็วครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีก3ข้อที่เหลือนะครับเชิญครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
มาแล้วครับ รถที่ดูดีดูฉลาดต้องเบนซ์ตู้วีโต้โฉมใหม่ ความปลอดภัยสูงสุดตามแบบฉบับของรถเบนซ์ คันใหญ่แต่ราคาเล็กนั่งได้ 11 คน ราคาแค่ 2 ล้านกว่าบาท ถ้าจะผ่อนก็แค่ 29,500 บาทต่อเดือน 2 ปีแรก สนใจแวะมาเลยนะครับ ที่เบนซ์ทองหล่อรามอินทรา02 945 4555 ผมอยู่ทุกวันแหละครับ
กลับมาชมแม่ไม้นักบริหารกันต่อนะครับอยู่กับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีนะครับนะทุกสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเราจะพบกันเสมอนะฮะแล้วก็วันนี้ก็กำลังมาแนะนำว่าผู้นำแห่งอนาคตนะครับนะเป็น
ค่ะ ค่ะ
future leader เนี่ยนะครับ
ค่ะคือ
จะต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างผ่านไปแล้ว2ข้อไม่ทวนละเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไม่ได้นะครับผมขออนุญาตไป
ใช่ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะชวน ค่ะข้อ 3
ข้อที่3เลยครับท่านผู้ชมดูเลยครับ
ข้อ3 ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง
นี่ฮะ
technological savvy ก็คือหมายความว่าเป็นพวกคนที่
ครับ การบริหารจัดการเรื่อง
เรื่องเทคโนโลยีอะค่ะเพราะเดี๋ยวนี้มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเราต้องใช้นะอย่าง
ครับ ครับ
Social ตอนนี้ social network นะคะ
ครับโอ้โหนะเดี๋ยวนี้มันอะไรของ
โอ้โหตอนนี้นะคะการโฆษณาอะไรทุกอย่างเนี่ยค่ะมันไปเห็นไหมคะว่าคนที่ทำ
ครับ ฮะ ฮะ
Facebook เนี่ยนะคะอายุเท่าไหร่นะคะ
ครับครับ มาร์คซักเกอร์เบิร์กครับผม
อายุเท่าไหร่นะคะ
มหาเศรษฐีไปแล้ว 27ใช่
27 ค่ะ26 27ใช่ไหมคะ
27 เป็นมหาเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวนี้เขาบอกหลายหลายธุรกิจสวิชเรื่องของการโฆษณาจากสื่อหลักๆทั้งหลายเนี่ยนะครับไปลง
ค่ะ
Facebook แล้วครับ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะคนก็จะดูทีวีน้อยลงนะคะแล้วก็เขาก็มีโลกส่วนตัวเขามากขึ้นนะคะคนเราเจอกันก็ไม่คุยกันนะคะนั่งบนโต๊ะอาหารก็แชทกันเพราะว่า
ครับ นั่นแหละครับ ฮะ ครับแชทผ่านเครื่องใช่ไหมฮะ
แชทผ่านเครื่องค่ะ
ไม่พูด
ไม่พูดค่ะเพราะบางทีพูดไม่ได้นะคะเพราะว่าด่าอีกคนหนึ่ง <laughs> นั่งกันอยู่3คน
โอ้ โอ้นั่งกันสามคนอ๋อสองคนลุมด่าอีกคนหนึ่ง
นะคะนะคะ เพราะอีกคนไม่มี
นินทาอีกคนไม่มี
อีกคนไม่มีบีบี
ประธานโทษครับนี่มาจากกลุ่มเพื่อนตัวเองเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะ พูดถึงว่า
แม่
บางทีแบบว่าในที่ประชุมก็เหมือนกันบางทีน่า
อ๋อ ฮะฮะ
โห
อ่า
เซ็งอ่ะเซ็ง
อ่า ครับ
เออ
ดูแล้วบางคนอาจจะบีบีไปดูมันพูดออกมาได้อะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ไปที่อื่นไงเออ
<laughs> ใช่ นะคะไม่แต่หมายความว่าอันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
เอาละ ครับ ครับผม
เราต้องพัฒนายังไงนะคะเพื่อให้เอาสิ่งที่เขามีอะไรความรู้ใหม่ๆ
ครับผม ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยที่เป็น
ครับ
leaders เนี่ย
ครับ
เราต้องเข้าใจเหมือนกันอย่างของพี่แมวนะคะ
ครับ
โอ้โห
ฮะ
นุ้ยยังไม่มีเลยอ่ะพี่แมวก็มีแล้ว iPad
โอ้พี่แมวนะเรื่องเทคโนโลยีนี่ผมไม่สู้อะยอมแพ้เลยดีกว่าเอางี้
อืม Facebook นะคะพี่แมว
พี่แมวมีบีบีอยู่ตั้งนานกว่าผมจะเริ่มเอามาใช้บ้าง
โอ้โหพี่แมวทานอะไรนะคะพี่แมวต้องถ่ายรูปส่งทุกครั้งเลย
อ่า จะ เนี่ย
อร่อยไหมอะไรเห็นไหมอันเนี้ยรสชาติอันนี้นะโหเพราะว่า
อ่าเนี่ย อืม
มันใส่ปากเข้าไปมันหายไปเลยอะไร
โอ้โหมัน melt in your mouth โอ้โห
เงี้ยโอ้โห มันแบบ
พูดแล้วน้ำลายหก
ทำให้คนอยากมากินด้วยแล้วก็เราก็ให้เห็นแต่รูปเฉยๆนะคะ
นี่แหละฮะ <laughs> นี่
นั่นก็คือว่าเราต้องรู้จักเอานำเทคโนโลยีเข้ามานะคะ
ครับ เอามาใช้นะครับไอ้
ให้ใช้ให้เป็น
สี่ข้อที่พี่แมวเอามาฝากเนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูไว้นิดหนึ่งเลยนะฮะมันเป็นตัวหลักการเลยของใหม่ใช้ยังไง
ใช่
คนเก่งเรื่องเทคโนโลยีอยู่กับเรายังไง
เราต้องใช่คืออันนี้เนี่ยเราไม่เก่ง
นะฮะ ครับ
เราต้องหาคนเก่งมาช่วยเราทำ
เราต้องให้เขาอยู่นะต้อง
ใช่นะคะ
ให้เขาอยู่กับเรา
แล้วก็บางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่แล้วนะคะ
นะครับ ฮะ ฮะ
ถ้าเขาไม่ทำอย่างเงี้ยเราก็ outsource
อ่า
outsource เนี่ยเขาจะเอาคนเก่งมาตลอดเวลา
ใช่ถูกต้องฮะเพราะเขาอาชีพก็คือรับเอาซอส
นะบางสิ่งที่เขาต้องมาเปลี่ยน นะคะแต่นี้เราต้องคิดให้ได้ไม่ใช่ว่าเรายังอยู่
ฮะ ฮะ
เรายังไม่ยอมมีโทรศัพท์มือถือเลยเนี่ยก็เป็นไป
อันนี้ก็ไม่ไหวละนะครับคือคุณต้องยอมในข้อ3คุณต้องยอมลงทุนเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆและอันที่ 4เนี่ยคือสิ่งที่พี่แมวทำอยู่นะครับคือเป็นตัวอย่างในการกล้าใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างชนิดที่ไม่อายเลย
ไม่ได้ไม่ไหวนะคะ ค่ะ เรา ไม่อาย
ไม่อายเลยฉันจะใช้เนี่ย
เดี๋ยวนี้พี่แมว
ผิดวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาคราวหน้าฉันทำให้ถูก
ใช่ พี่แมวไม่รู้ว่าเขาทำไง Notepad นะคะใน
อ่า
iPad อะไรอย่างเงี้ยค่ะในการเปลี่ยนปากกาเปลี่ยนสียังไงปากกาเส้นใหญ่เส้นเล็กยังไง highlighter ยังไงพี่แมวทำหมดทุกอย่างค่ะเพราะว่าพี่แมวคิดว่า
อ่า ครับ ครับ อ่ะ อ่านี่ไง ฮะ
มันช่วยทำให้พี่แมวทำงานได้ดีขึ้น
ครับผม
นะคะแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะ
นี่แหละนี่แหละอันนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างเลย
ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะคะ
นี่เลยนะครับในข้อ 3นี้
แล้วก็ข้อถัดไปนะคะ
ครับขออนุญาตไปข้อต่อไปเลยนะครับแบบรวดเร็ว
ค่ะก็คือแบบว่า
ฮะ
เราสร้างหุ้นส่วน ทางธุรกิจ หมายความว่ายังไง
partnership ครับผม
นะคะ building partnership บางทีนะในองค์กรหนึ่งอะค่ะ
ฮะ
นางยุ้ยมันแบบว่า
ครับ
มันไม่มันเหมือนเป็นหอคอยทุกคนมีหอคอยของตัวเอง มันไม่ใช่มันต้องแบบว่าทุกคนต้องเป็น
อ๋อ
partner กันในเนี่ยองค์กรนะแล้วข้างนอกเราด้วยเหมือนกันคู่แข่ง
อ่า ครับ ครับ
มันไม่ใช่คู่แข่งอะนะคะมันต้องทำธุรกิจนี้อยู่ร่วมกันได้อย่างดี
ครับ ครับ
มันก็ควรจะต้องเป็น partner แต่ไม่ใช่แบบว่า
ฮะ
สุมหัวกันนะคะเพื่อทำอะไรให้มันผิด
ฮะ อ๋อ
นะคะแต่หมายความว่าเราเองเนี่ยนะคะจะต้องแบบว่าในองค์กรของเราเหมือนกันนะคะ
ครับครับ ฮะ ฮะ ครับ
เราเองเนี่ยอย่างเช่นเรามีลูกค้าของเราอย่างเช่นบริษัทปูน
ฮะ ฮะ
cement นครหลวงนะคะ
ครับ
เรามีลูกค้าของเราเนี่ยทำ ready mix
อืม
นะคะเรามีลูกค้าของเราเป็นแฟรนไชส์
อ่าฮะ
นะคะเรามีแล้วเราทำของเราเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเป็น
ครับ
ธุรกิจร่วมกัน
ครับ
ใช่ไหมอะไรอันไหนที่ถูกที่สุด
ครับ ฮะ
นะคะแล้วใกล้ใกล้งาน
ฮะ
job site นั้นที่สุด
ฮะ
คนนั้น
เอาคนนั้นไปทำเป็นคนทำฮะ
จะต้องเป็นคนส่ง ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเอาว่าเราห่างกับเขามาตั้ง10กิโลแล้วเราจะไปตัดหน้าลูกค้าเราไม่ใช่
ครับ ฮะ อ่าฮะ
เราต้องเป็น business partner กันเพื่อเราจะต้องเติบโตไปด้วยกันเราต้องมีคิดได้อย่างนั้นนะผู้นำต้องคิดได้อย่างนั้นผู้นำไม่ใช่คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ครับ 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 ฮะ อืม
ฉันขายของฉันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะฮะ
ค่ะต้องสามารถด้วยรู้ว่าเราจะต้องทำงานแบบไหนนะสร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรู
ครับยิ่งหุ้นส่วนธุรกิจมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่อันนั้นน่ะยิ่งเป็นเรื่องดีแล้วก็อย่าลืมนะครับคำหนึ่งพี่แมวคุยกับผมมาตลอดเลยคือเรื่อง
นะคะ ใช่
outsourcing
ใช่
อันนี้เลยล่ะอันนี้เลยล่ะที่เราไม่ถนัดอันนี้ก็ให้คนอื่นเขาทำเขาถนัดกว่าแต่เราร่วมกันไงร่วมแรงร่วมใจกัน
ใช่ เดี๋ยวนี้คือ business model ที่ดีเนี่ยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นงานอะไรที่มันเป็นประจำ routine เนี่ยแน่นอนเราเห็นง่ายๆงานแม่บ้าน
ครับ ครับ
งานยาม
ครับ
นะคะ outsource เดี๋ยวนี้ที่มาบอกฮะ outsource
อ่า อืม
เลขา
อ่า
นะคะเพราะว่า
อ่า
บางทีคนนี้ก็เดี๋ยวท้องเดี๋ยวท้อง ใช่ไหมเราก็
<laughs> เหรอ
outsource
แม่โอ้ยมันง่ายกันเลยเหรอโอ้เดี๋ยวท้องเดี๋ยวท้องเนี่ยนะโอ้
outsource เลยดีกว่า อ้าว ก็ไม่ทราบนะคะ
อายกตัวอย่างยกตัวอย่างโอเค
ผู้หญิง สมมุตินะผู้หญิงเดี๋ยวท้องเดี๋ยวท้องอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วก็บางทีมี
<laughs> อ่า ครับ
vacation นะคะอย่างต่างประเทศเนี่ยคนไหนที่เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเขา
ครับ ครับ
ให้สิทธิ6เดือน
ครับ
นะท้องคนหนึ่งอยู่6เดือนท้องคนที่สอง <laughs> มันไม่คงไม่ต้องทำงาน
แล้วให้สามีลาได้ด้วยไม่ใช่เหรอลาไปดูภรรยาที่เพิ่งคลอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวไปกันใหญ่เออ
เออใช่ อ๋อค่ะ ทีนี้แบบว่างานมันต้องทำนะคะเพราะฉะนั้น
ครับผม
ถ้าเป็น outsource มันก็มีคนคือมันเป็นงานที่แบบว่าตอนนี้มันไม่มี
ครับ ครับ
เป็น specialty แล้วมันทุกอย่างมันอยู่ในมีเทคโนโลยีช่วยมันก็ทำได้นะคะ
ครับ ครับครับครับ
ต่อไปนะคะอันสุดท้ายก็คือว่า
ครับอันสุดท้ายก็นะฮะปึ๊บ นี่ครับ
แบ่งปันประสบการณ์ของผู้นำ
มาอันเนี้ย
sharing leadership นะคะ
ไอเนี้ยละ
หมายความว่า
ฮะ
หุ้นส่วนทางธุรกิจเนี่ย
ครับ
นะคะเรามีหุ้นส่วนทางธุรกิจ คนนี้ก็เป็น leader แบบนี้ คนนี้ก็เป็น leader แบบนี้
ครับ ครับ
นะเราต้องควรจะมาแชร์กัน
ครับ
นะเพื่อเราจะได้ไปด้วยกัน
ครับ
นะว่าเอ้ยสไตล์ไหน
ฮะ
leader คนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวนี้นะคะมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ด้วย
ฮะ
share leaders นะคะ
ครับ
เขาจะ pitch งานหนึ่งสมมุตินะคะงานโฆษณาเขาจะ
อ่าฮะ
pitch อันหนึ่งเนี่ย
อ่า
ยุ้ยใช่ไหมว่าเขาไม่มี
ฮะ
คนที่พูดภาษาอังกฤษดีมาก
น่ะ
นะคะเขาก็เอาคนที่สิงคโปร์มาก็ได้
อ่า
เข้าใจไหมฮะเขาแชร์ leader กันหมดเลย
อ่าฮะ
นะ งานอันนี้เนี่ยคนที่ถนัดเขาเรียกมาตัวมาเลย
แบ่งอ่าฮะ โอ้โหนี่นี่นี่
ใช่ไหมฮะ อันนั้นก็หมายความว่าอันนั้นก็คือแชร์ leader ใน
ทำกันขนาดนี้ครับ
global world นะคะแต่แชร์
ครับ ฮะ
leader
ฮะ
ว่า ยุ้ยเป็น partner กับพี่แมวนะคะสมมติยุ้ยขายกระดาษ
ครับ ครับ
ทำถุงปูนพี่แมวยุ้ยก็เป็น leader เฮ้ยเรามาแชร์กันซิว่าเฮ้ยเธอมีปัญหาอะไรเราทำปัญหายังไง
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย leaders เนี่ยต้องเป็น
ฮะ
mentor ให้คนอื่นได้ด้วย
ครับ
นะคะเพื่อจะไปแชร์ความเป็น
อืม
leadership ของตัวเองได้
อือหื
นะเพราะฉะนั้นสรุปเดี๋ยวยุ้ยกลับไปหน้าแรกนะคะสรุป
อ ครับได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวขอกลับไปหน้าแรกก่อนนะครับตัดมาที่เราก่อนครับผมจะได้กลับไปหน้าแรกได้ถูก
นะห้าข้อ ค่ะ
<laughs> นะฮะก็คือ
นะคะหน้าแรกก็คือจะสรุปรวมนะคะว่า
ครับ
5ข้อนะคะ
ครับอาจารย์ฮะ
ของในการที่จะเป็น
ฮะ
ผู้นำแห่งอนาคต นะคะก็คือแบบว่าเราต้องคิด
ครับ ฮะ ฮะ
ภาพรวมของ
ครับ
global นะคะของโลก
ฮะภาพรวมของโลกต้องอยู่ในสมองของท่านตลอดเวลาและถ่ายทอดออกมาได้
ใช่ ไม่ ใช่แล้วเวลาเราดูเนี่ยมันจะดูว่าเราใน
นะครับ ฮะ
go inter แล้ว
ใช่ใช่
เราไม่ใช่แบบโหใช่ไหมยังพูดถึงเขาพูดไปถึงไหนแล้วเราพูดไม่ได้นะคะอันที่สองก็คือ
ฮะ ครับ ครับผม
มีความหลากหลาย
เข้า
ในเข้าใจวัฒน
ใจความหลากหลายทางวัฒนธรรม
ทางวัฒนธรรมเพราะ culture มันแตกต่างกัน
ครับ เพราะคุณต้องทำงานร่วมกันกับคนหลายเชื้อชาติแล้วนับจากวันนี้เป็นต้นไปไม่ใช่อยู่คุณอยู่แต่กับพวกคุณอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ละ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
นะครับและนี่หมายรวมถึงการไปค้าขายกับบ้านอื่นเมืองอื่นเขา
นะคะ แล้วก็ต้องเข้าใจข้อที่3ก็ต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี
เทคโนโลยีนะครับ
นะคะว่ามันมีอะไรใหม่เข้ามา social network มันสำคัญยังไงนะคะแล้วอีกหน่อย
ครับผม
social network ตอนนี้มี Facebook อีก3ปีข้างหน้ามันจะเป็นอะไรแล้วนะคะแล้วก็อันต่อไปก็คือใช่สร้างหุ้นส่วน
ฮะ นะครับ สร้างหุ้นส่วนฮะ สร้างหุ้นส่วน
ทางธุรกิจ
ครับผม
นะคะก็คือ
ครับ
มันเป็น partner กันดีกว่า
ครับนะฮะ
นะคะว่าเราต้องคิดเปิดใจกว้างอันเนี้ยนะคะเรามาเป็น
ครับ
partner กัน
อะไรทำไม่ได้ให้คนอื่นทำ outsource มามันจะยิ่งแข็งแรงกันขึ้นเข้าไปใหญ่
ใช่ ใช่นะคะ ใช่ ไม่ใช่ว่าเราต้องทำเองทั้งหมดเพื่อนะประหยัดแต่จริงๆแล้วเรา
ฮะ ครับ
outsource ให้คนที่เป็น professional ทำเนี่ย
นะ
นะอาจจะดีกว่า
ได้ของดีกว่าด้วยและสุดท้ายครับ
ใช่นะคะ อันสุดท้ายนะคะก็คือ
ครับ
sharing leadership
ครับผม
หมายความว่าเราเองเนี่ยก็แบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
แบ่งปันประสบการณ์ฮะ ครับผม
นะคะ
นะฮะอันนี้แหละครับมา
อันนี้ก็คือผู้นำแห่งอนาคต
เอามาฝากครับ นะฮะที่เป็นแนวคิดของมิสเตอร์
นะคะ
มาร์แชลโกลด์สมิธนะฮะนะครับก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ดูครับฝากไว้เป็นไกด์นะฮะพี่แมวเอามาฝากนะฮะก็ถ้าอยากจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องทำสัก5ข้อนี้แหละเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ
ใช่ มันเป็น basic อะค่ะ
มันเป็น basic ครับนะฮะเอาละครับวันนี้ก็ได้เวลาพอดีนะครับสำหรับแม่ไม้นักบริหารพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์และผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ